วันนี้แพรจะพาทุกคนไปร้านหมูหยองในตำนานเจ้าเด็ดที่หัวลำโพงค่ะ ร้านเนี้ยทำหมูหยองกันสดๆวันต่อวันหน้าร้านนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาเปิดมาแล้วเกือบ 40 ปีค่ะ ทุกอย่างนะคะ ก็คือทำมาจากหมูทั้งหมด หมูแผ่นย่างกรอบ หมูแท่งกรอบ เมนูกุนเชียงหมู รวมทั้งพวกเมนูขนมจากหมูหยองก็มีค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านหมูหยองโชคดีหัวลำโพง ใครขับรถมาสามารถจอดรถตรงลานจอดซ้ายมือของร้านได้เลยค่ะ โดยร้านเนี้ยเขาจะตั้งอยู่ติดกับ MRT เลยค่ะ สถานีหัวลำโพงทางออก 4 โชคดีนะคะ ตอนที่ไปเขากำลังทำหมูหยองล็อตใหม่กันอยู่พอดีเลยค่ะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ เอามาต้ม เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปปั่นให้ฟูเป็นฝอยค่ะ แล้วก็จะเอามาปรุงรสกับพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเขาจะเอามาปั่นให้ฟูกรอบค่ะทุกคน ซึ่งของร้านเนี่ยเขาจะปั่นแบบควบคุมอุณหภูมินะคะทำให้หมูหยองอ่ะมันแห้งกรอบแบบกำลังดี ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ ตอนที่เขาทำนะคะ อยากจะบอกว่ากลิ่นหมูหยองคือหอมมากๆค่ะทุกคน พอทำเสร็จนะคะเขาก็จะบรรจุถุงขายหน้าร้านเลยค่ะ ใครที่ไปซื้อนะคะ คือได้ของใหม่วันต่อวันแน่นอนค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นหมูแผ่นย่างกรอบค่ะ ที่ร้านเขาจะเอาหมูแผ่นนะคะ ที่ตากเสร็จแล้วอ่ะเอาไปใส่เครื่องย่าง เขาจะมีความฟูและมีความกรอบขึ้นมาค่ะ ซึ่งของร้านนะคะเขาก็จะย่างทีละแผ่นแบบนี้เลยนะคะ ตอนย่างก็คือกลิ่นหอมมากค่ะทุกคน และของเจ้านี้นะคะ จะไม่หวานเกินไปค่ะ มีรสชาติหวานเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็มีความบางกรอบกินเพลินมากๆ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นหมูหยองแบบเส้นค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบเส้นกรอบนะคะ ของร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 รส ถ้าแบบดั้งเดิมรสชาติจะเหมือนกับหมูหยองที่เป็นแบบฝอยๆเลยค่ะ แต่ตัวนี้สามารถหยิบออกมาเป็นเส้นกรอบๆกินได้เพลินๆเลยค่ะทุกคน โดยที่ร้านนะคะเขาก็จะทำใหม่วันต่อวันเช่นกัน และเขานะคะจะใส่เป็นถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็ซีลถุงข้างบนให้อีก แล้วก็มาเรียงขายหน้าร้านแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาเมนูทั้งหมด มีหน้าตาสินค้า มีให้ชิม แล้วก็มีราคาบอกเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะ และใครที่ไม่สะดวกมาซื้อที่ร้านนะ ปกติของเขาจะมีแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ทางไลน์แล้วก็พวก Shopee Lazada สามารถไปกดสั่งกันได้ค่ะ โดยวันนี้แพรมาซื้อที่หน้าร้านนะคะ ตอนจับถุงบางอันยังร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคน พอซื้อเสร็จนะคะ ก็รีบเอากลับบ้านมาลองชิมกันเลย มาเริ่มชิมหมูหยองกันก่อนนะคะ ถุงเนี้ย2.5 ขีด 170 บาท แพรสั่งข้าวต้มมากินด้วยค่ะทุกคน หมูหยองเขาจะมีความแบบกรอบฟูนะคะทุกคน เอามากินคู่กับข้าวต้มฟินสุดๆ พอเจอข้าวต้มกุยนะ รสชาติมันแบบลงตัวมาก มันจะมีความหวานกลมกล่อมของหมูหยองนะคะ ละลายไปกับตัวข้าวต้มอุ่นๆนะคะ ตัวหมูหยองกรอบที่ร้านเขาจะมี3รสนะคะ ตัวเนี้ยเป็นรสดั้งเดิม รสชาติมันจะคล้ายหมูหยองปกติ แล้วตัวเนี้ยเป็นรส3รสนะ มันก็จะมีความแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ
ถุงนี้นะคะ 200 กรัม 190 บาท ส่วนอันเนี้ยเป็นรสสมุนไพร
มันก็จะมีเครื่องนะคะ เป็นใบมะกรูด พริก กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมเจียว ข้างในก็จะเป็นเส้นหมูหยองกรอบแบบนี้นะคะ แล้วข้างในอ่ะ พวกสมุนไพรอะไรต่างๆ มันก็จะมาแบบกรอบๆนะคะ กินได้นะ นี่เป็นใบมะกรูดนะคะ กินพร้อมกับหมูหยอง มันจะมีกลิ่นหอมสมุนไพร กินเพลินมาก ที่ร้านเขาจะซีลถุงมานะคะ แล้วก็จะมีถุงซิปในตัวด้วยนะ ไม่ต้องกลัวแบบอากาศเข้า นี่
ถุงนี้2ขีดครึ่งนะคะ 190 บาท
หอมมากทุกคน แล้วก็แผ่นใหญ่นะ กรอบมาก รสชาติไม่หวานเกินไปนะคะ นอกจากแบบแผ่นนะคะ เขามีหมูแท่งกรอบที่เป็นแท่งๆแบบนี้ด้วยนะคะ มันมีความแบบกรอบเบานะ แล้วรสชาติคือไม่หวานเกินไป มีความเค็มนิดๆ แล้วก็หอมหมูมาก กินสะดวกด้วย ลองทองม้วนไส้หมูหยองบ้างนะคะ
ถุงนี้ราคา 180 นะคะ
บางกรอบ แป้งบางมากทุกคน เนี่ย ดูดิ ไม่ใช่แป้งแบบหนาๆนะ แล้วข้างในอ่ะคือเป็นไส้หมูหยองทั้งแท่งเลยค่ะ นี่ อู้ ฉีกตรงไหนก็คือเจอแต่หมูหยองนะคะ แป้งทองม้วนเป็นแบบบางกรอบ ลอกออกมาได้เป็นชั้นๆเลยค่ะ ไม่เคยเจอร้านไหนบางขนาดนี้ กัดเข้าไปคือหมูหยองเต็มๆ
ใครชอบกินหมูหยองลองไปจัดกันดูนะคะ พิกัดร้านอยู่หัวลำโพง มีขายทางออนไลน์ด้วยค่ะ